ชื่อพ่อธนบัตร
พ่อธนบัตร
ฟังเพลงยามใดก็ไห้ยามนั้น แต่ว่าบั้งไฟโกนี่ ตำใจแม่ตึกเลยลูก มันได้จังซี่เด้อลูกเด้อ ดีใจนำ จักว่าเป็นหยังเด้ อันไปหอบฝันนี่ ฮ้อง ร้องได้ก็ไห้ยามนั้น นั่นน่ะ เจริญ เจริญลูก โอ้เนาะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันเด้เนาะ จักว่าเป็นอีหยัง
ไห้อยู่เมื่อคืนขนาดย่าเพ็งมาสอน นั่นน่ะ เมื่อคืนไปเห็นอีหล่าร้องอยู่หน้าเวทีก็ไห้นำหล่า
ก็บ่ได้ตั้งให้เด้ แต่หากมัน
เราบ่เคย
เออ
ข้อยคือไห้
โอ้ย อันร้องมื้อแรกบั้งไฟโกน่ะ โอ้ย มันได้จังซี่ลูก มันได้จังซี่ เอาไปละ บ่รบกวนละ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เก็บของไป
รวยๆ ครับผม
ไปไหว้ปู่ องค์ปู่
เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใดมาลัยทิพย์ มาลัยทิพย์ที่คนเขาว่า คนเขาซากันหลาย บ่ได้ว่าบ่ได้ซาตั้งแต่พ่อแม่ พ่อฮักแม่ฮักนั่นแหละครับ มีคนบางคนหรือบางกลุ่มน้อยๆ มักว่ามาลัยทิพย์ เห็นบ่ มาลัยทิพย์ นี่ล่ะคือมาลัยทิพย์ มาลัยทิพย์ มาลัยจากสวรรค์ มาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพง บ่แม่นว่าหมู่เจ้าสิมาว่าเขาซุ่มสี่ซุ่มห้าแบบนั้น เขาฮู้นะว่าเป็นคนในวงน่ะ เขาฮู้นะ สิบอกให้ ผมก็ฮู้คือกันนั่นล่ะ แต่บ่อยากปาก บ่อยากเว้า ความดี ความฮัก ความแพงของพ่อๆ แม่ๆ เขาน่ะ เช้ามาน่ะก็รับเงิน เห็นบ่น่ะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน บ่มีหยังสิมาเปรียบเปรย คนที่มักว่าน้อง มักแซะ มักหยังน่ะ เบิ่งไว้เด้อ ระวัง ระวังเจ้าสิบ่มีที่ยืนเด้อ สิบอกให้ ระวังไว้ อิหยังก็ซ่าง อยู่นำกันก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ บ่แม่นคอยแซะ ผู้ใดฮักไผก็เบิ่งผู้นั้นเบิ่งไป ผู้ใดฮักแพงฮักน้องหรือฮักคนในวงอิหยังก็ว่ากันไป น้องอุ๋งอิ๋งน่ะบ่เคยปิปากว่าผู้ใด บ่เคยหยัง มีแต่เฮ็ดงาน มาลัยทิพย์น่ะคือเงินสวรรค์ เงินฮักเงินแพง ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องทำลงไป มีแต่คนฮักคนหอมเด้ <coughs> ผมเว้าตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็น อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็น FC น้องอยู่แล้ว คนอื่นก็เบิ่งคือกัน เบิ่งคือกัน แต่ว่าเครดิตน้องหลายกว่า เป็นความฮักความแพงคือกัน มื้อใดผมขายที่ได้ อยู่แถวๆ ระยองนะครับ ติดกับมาริออท ผมสิเอามาลัยไปให้น้องคือกัน เมื่อกี้ผมนั่งสวดสาธุอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 คือกัน ขอให้ผลบุญ ขอให้ผลบารมีที่สร้างไว้ประสบผลสำเร็จแน่ ก็สิได้ให้มาลัยน้อง มื้อวานก่อนก็เกิดปัญหา งัวน้อง งัวน้องก็ได้จากไปด้วยเหตุประการอันเหมาะอันควรอันถึงเวลา สงสาร สงสารอยู่ แต่มันเป็นกรรม เป็นหมดเวลาเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ไปดีแล้ว สงสาร แต่ถ้าเป็นบ้านอื่นแบบชาวบ้านทั่วไปเนี่ย เขาก็สิเอามาแบ่งพูด เอามาฆ่าแบ่งพูด อันนี้เป็นงัวน้อง เป็นงัวน้องก็ต้องฝัง ต้องให้เกียรติ ให้เกียรติ ขอให้ไปสู่สุคติเด้อครับ น้องงัว น้องงัวน้อย มื้อนี้น่าจะไปขอนแก่นต่อน้อง เมื่อกี้เห็นตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว อีกบ่โดนก็สายๆ ก็น่าจะเดินทางต่อ <coughs> มาลัย มาลัยของน้องอะ แกะ หลังจากกลับจากทัวร์คอนเสิร์ตก็มาแกะ แกะก็เก็บเข้าแบงก์เข้าธนาคาร แม่น้อยเพิ่นก็จัดการ บ่มีมาลัยทิพย์ ได้มาซุคืนก็โพสต์รายงาน ส่งงานซุคืน ซุคืน อย่าไปแซะน้องเลยครับ อย่าไปแซะ บ่ว่าแต่เป็นน้องอะ ผู้ใดก็ซ่าง บ่ต้องไปแซะ เฮามีหน้าที่รายงาน มีหน้าที่ชมผลงานของน้อง ให้ดูแบบมีความสุข ให้ดูแบบฮักแบบแพง บ่แม่นดูแล้วแซะผู้นั้นแซะผู้นี้นะ คนที่มักแซะนั่นนะ คนที่เขาบ่มักแซะ คนที่เขาเบิ่งน่ะ เขาโอเคอยู่แล้ว จิตใจเขาน่ะประเสริฐ ประเสริฐพอ เขาบ่ไปแซะหรอกนะ ฝากไว้ ว่าน้องอะ
ช้อนหน่อย ไม่ว่าตังค์ไม่เข้าวะ
ฮะ
ตังค์ไม่เข้าวะ
เข้า 5 โมงกว่า
อ๋อ
ไอ้ข้อความราคามันเป็นไรไม่รู้ มันล่ม
ดีว่าตังค์ไม่เข้า
เลยเปิดในแอปดู
พี่อัดดูยูทูบอยู่
อ๋อ อ้าว
ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พอดีพนักงานเข้ามา มาหาถ้วยหาชาม <coughs> นะครับ พวกที่มักแซะมักหยังกะเซาสา ตั้งหน้าตั้งตาทำงานสา อย่าสิไปมีอคติกับน้องนะครับเนาะ บอกด้วยความหวังดี บอกด้วยความหวังดีนะครับ บ่ซั้นเจ้าสิล่มจมเด้ สิบอกให้ สิบ่มีงานเฮ็ด สิบ่มีหม่องยืนเด้อ จำไว้ สร้างงาน สร้างผลงานของตัวเอง ผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์ ผู้ใดเป็นหยังก็สร้างผลงานของตัวเอง บ่แม่นสร้างแซะนะ ฝากไว้นำแน่ <coughs> ผมบ่ได้ไปเจาะจงผู้ใดเด้อครับ แค่บอกแค่สอนให้รู้ให้ทราบซื่อๆ ผมนพ ภูผา พลังเงียบคนหนึ่ง ยูทูบเบอร์พลังเงียบคนหนึ่ง อาจสิบ่ค่อยได้ออกตัว แต่ตอนนี้ก็ขอบอกขอกล่าวไว้แค่นั้นแหละครับ นะ มีหยังก็คุยกันได้ สบายๆ บ่มีปัญหา ฝากติดตามแหน่เด้อครับผม นพ ภูผา ในช่องใหม่ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 106 คนครับผม ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ ต้องรอไปเรื่อยๆ ต้องหา ต้องสร้างประสบการณ์ สร้างฐานต่อไป ครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ